สวัสดีครับ เด็กครับ สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้เราจะมาทำหน้ากากกัน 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 อย่าลืมกาวกรรไกรนะครับ กาวกับกรรไกรด้วยนะครับ เด็กๆครับ เพื่อไม่ให้โต๊ะเราเปิดนะครับ มีกระดาษรองหน่อยครับ มีกระดาษรองโต๊ะครับ กระดาษรองโต๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เด็กๆ ว่าไงครับหมูหวาน <laughs> เตรียมอุปกรณ์กันนะลูกนะ วันนี้เราจะใช้กระดาษรูปหน้ากากครับ มาเราจะมาตกแต่งหน้ากากกัน อ่า วันนี้เราจะมาตกแต่งหน้ากากกันนะครับ เพื่อให้มันสวยงามขึ้น วันนี้เราเราจะใช้กระดาษสีกับกระดุมนะครับ กระดาษสีกับกระดุมนะครับ กระดาษสีชมพูกระดาษสีชมพู นะครับ เพิ่มเติม เพิ่มเติมกาวกับกรรไกรด้วยนะครับเพิ่มเติมกาวกรรไกรนะครับ นะครับมีกาวกับกรรไกรนะครับเอาไว้ติดวัสดุนะครับเอาไว้ติดวัสดุ นะครับ อ่านะครับ อืม อ่า ตอนนี้เข้าเข้าเวลาของกิจกรรมศิลปะแล้วนะครับอ่าทุกคนพนมมือครับพนมมือ นะครับเรามากล่าวคำว่าโชคชัยสวัสดีครับสวัสดีค่ะกันก่อนนะครับ โชคชัยสวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆครับสวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาตกแต่ง เจ้าหน้ากากกัน หน้ากาก นะครับ อ่า วันนี้จะมีการตัด นะครับมีการตัดกันนิดนึงนะครับ จะมีการตัดกัน นะครับ ตรงนี้เราจะมาตัดเข้ากับ นะครับ รูปแบบการทำนะครับ เป็นรูปแบบของการทำเอาละครับมีกระดาษรองโต๊ะเห็นไหมครับมีกระดาษรองโต๊ะนะครับ กรรไกรกระดาษสีชมพู มีกระดุมนะครับมีกระดุม กระดุมนะครับ กระดุมเราจะเตรียมไว้ประมาณ สามอันนะครับ เราเตรียมเปิดกาวไว้เลยนะครับเราเตรียมเปิดกาวไว้นะครับ เตรียมเปิดกาวไว้เลยนะครับ อ่านะครับ
เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเรามา ใส่หน้ากากกันมาใส่หน้ากากกันมาใส่
เอาละครับ
หน้ากาก มาใส่
สำหรับหน้ากากของเรานะครับจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ
พวกเราจะปลอดภัย
เราก็ ตัดกระดาษสีก่อนนะครับเพื่อจะ
เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องอยู่ห่างกัน
ทากาวติดตกแต่งส่วนต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาทดลองตัดกระดาษเป็นรูป สามเหลี่ยมกันนะครับ
ระยะ
สามเหลี่ยมนะครับการตัดกระดาษรูปสามเหลี่ยมไม่ยากเลยนะครับ
เราจะปลอดภัย
เริ่มจากนำกระดาษสีชมพูนะครับกระดาษสีชมพูนะครับ แล้วก็เตรียมกรรไกรนะครับเตรียมกรรไกร
ระบาดพวกเราต้องหมั่นล้างมือ
นะครับ เราก็จะพับกระดาษสีชมพูเข้าไป
อย่า
ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะประมาณนี้ครับ พับกระดาษก่อนนะครับ
ปลอดภัย
พับกระดาษเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น รอยประมาณนี้นะครับพับกระดาษสีนะครับพับกระดาษสี
ใส่หน้ากาก
นะครับแล้วก็กางออกนะครับเราก็จะเห็นรอยพับ ตรงนี้นะครับเป็นรอยพับ นะครับ เราก็ อ่ะ เริ่ม ใช้กรรไกรนะครับ ตัดตามรอยพับ
เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องอยู่ห่างกันไกลรักษาระยะ
แบบนี้นะครับ ตัดกระดาษออกมาเป็นเส้นยาวๆนะครับแบบนี้นะครับ
พวกเราจะ
ตัดกระดาษออกมาเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับ
เมื่อครั้งที่
ขั้นตอนแรกตัดกระดาษสีออกมานะครับ ให้มี ขนาดประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับ
บ้าน กันเถอะนะแล้วพวกเราจะปลอดภัย
เราจะมาตัดกระดาษชิ้นเล็กรูปสามเหลี่ยมกันครับ นะครับตัดกระดาษชิ้นเล็กรูปสามเหลี่ยม
เซอร์ไพรส์สามต่อ
นะครับตัดกระดาษเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ก่อนนะครับ
สองเปิดซองแจก
จากนั้น
เยอะทุกวันต่อที่สามช็อปเริ่มต้นศูนย์บาทครับใจดีส่งฟรี
เราก็พับไปเรื่อยๆครับ
ที่ เจ ดี เซ็นทรัล
พับกระดาษสีนะครับพับเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับพับกระดาษสีเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้นะครับ
Baby
พับไปเรื่อยๆนะครับ
คลิกที่นี่เพื่อกด subscribe นะครับ
พับไปเรื่อยๆนะครับเด็กๆพับไปจนกระทั่งหมดกระดาษเลยนะครับ พับกระดาษเข้าไปครับ อ่าแล้วลองคลี่ออกสิครับ นะครับลองคลี่ออกนะครับเพื่อให้เห็นรอยพับ นะครับเราก็จะเห็นรอยพับนะครับเราพับกระดาษเข้าไปนะครับ ม้วนกระดาษพับเข้าไปนะครับค่อยๆพับเข้าไป นะครับ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ อ่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับเราก็จะได้รอยพับมา ทีนี้เราเราก็ ตั้งไว้ที่รอยพับว่าเราจะสังเกตรอยพับ แล้วเราก็ตัดครับ นะครับตัดกระดาษตามรอยพับ นะครับ นะครับตัดกระดาษตามรอยพับ นะครับตัดกระดาษตามรอยพับ เราก็จะได้กระดาษรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานั่นเองครับ นะครับเราก็จะได้กระดาษรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับเราก็จะได้กระดาษรูปสี่เหลี่ยม นะครับขนาด ตามที่เราพับ นะครับ นะครับตัดกระดาษรูปสี่เหลี่ยมนะครับหลังจากเราพับกระดาษแล้วเราก็ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะครับ อ่าเราก็จะได้กระดาษรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวกระดาษรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับอ่ะเรามาใช้กระดาษสี่เหลี่ยมกันก่อนกระดาษสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็เลือกตกแต่งเลยครับเด็กๆเด็กๆสามารถจะเลือกได้นะครับว่าจะติดกระดาษสีชมพูสี่เหลี่ยมนี้ตรงไหนนะครับ ติดตรงไหนดีนะอาจติดตรงนี้ติดตรงนี้หรือติดตรงนี้นะครับ ติดได้หลายชิ้นถ้ากระดาษสี่เหลี่ยมไม่พอเราก็กลับมาใช้วิธีเดิมนะครับก็คือการพับกระดาษ พับกระดาษเข้าไปนะครับ พับกระดาษเข้าไปอย่างนี้นะครับในกรณีถ้าสี่เหลี่ยมที่เราใช้นะครับไม่พอนะครับเราก็มาพับแล้วก็ตัด นะครับแล้วก็ตัดนะครับตัดตัดตัดแล้วก็พับออกมาแล้วก็ตัดออกมาให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ นะครับ อ่านะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของความคิดสร้างสรรค์แล้วนะครับ ครูเต้ยก็จะลองตกแต่งดูนะครับอ่ะครูเต้ยจะลอง ลองนะครับ ใช้กาวน้อยๆนะครับเด็กๆวิธีการก็คือปาดกาวก่อนนะครับปาดกาวก่อนนะครับไม่ให้กาวติดอยู่ที่แท่งแท่งทาเยอะเกินไปนะครับ นะเราลองปาดกาวให้ออกหมดก่อนแล้วค่อยทีนี้เราค่อยเริ่มแตะกาว นะครับ เราก็มาทา ในส่วนที่เรา จะติดนะครับอ่ะคุณเต้ยวางแผนว่าคุณเต้ยจะติดตรงนี้ครับอ่ะเราก็ทากาวแล้วก็ ติดกระดาษสี่เหลี่ยมเข้าไปตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่าติดกระดาษสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วนะครับ คุณเต้ยก็จะหาตำแหน่งต่อไปนะครับตำแหน่งต่อไปตรงไหนดีเอ่ยอ่ะตรงกลางบ้างนะครับ ตรงกลางบ้าง อ่าตรงกลางบ้างนะครับ นะครับทากาวบางๆนะครับ นะครับ เราก็จับหมุนกระดาษสีได้ด้วยนะครับเราต้องการให้กระดาษสีมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เป็นแบบเฉียงเฉียงหรือเป็นแบบ แนวนอนก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้ตัดกระดาษสีแล้วก็นำมาตกแต่งนั่นเอง นะครับ อ่านี่ นะครับนี่ก็ อ่าเริ่มแต่งแล้วนะครับ คุณเต้จะเพิ่มเติมอ่ะคุณเต้อยากจะเพิ่มเติมอ่าอยากจะเพิ่มเติมตรงนี้สองตำแหน่ง นะครับอันนี้แล้วแต่เด็กๆนะครับแล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์เด็กๆตกแต่ง ได้ตามใจนะครับเด็กๆได้ตามใจเลยนะครับ นะครับ ติดกระดาษสีเข้าไปตรงนี้อีก นะครับ ทากาวแล้วก็ติดตกแต่งเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่านะครับนี่ก็คือ ความคิดสร้างสรรค์นะครับในการที่จะตกแต่งแล้วก็เลือกตำแหน่งในการติดเองนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ อ่า คุณเต้ยได้ตำแหน่งของการติดกระดาษสีมาประมาณนี้นะครับทีนี้ตำแหน่งของกระดาษสีต่างๆเนี่ยเราก็เริ่มมา ติดส่วนที่เป็น เจ้ากระดุมเม็ดน้อยของเรานะครับกระดุมเม็ดน้อยของเรา จะติดซ้อนเข้าไปบนกระดาษสีนะครับติดคอซ้อนเข้าไปบนกระดาษสี ก็คือเราก็จะทากาวเล็กน้อยนะครับ บนกระดาษสี นะครับ ทากาวให้ ไม่ใหญ่มากกว่ากระดุมนะครับ เลือกสีนะครับ เลือกสีกระดุมเองนะครับเลือกตำแหน่งการติดเองนะครับ ครับ เอากระดุมมาติด นะครับติดกระดุมนะครับติดกระดุมซ้อนนะครับซ้อนเข้าไป นะครับ อ่ะเดี๋ยวถ้า จากนั้นเราจะติดกระดุมสีอะไรตรงไหนอีกเราก็ นะครับเอากาวออกมานิดหน่อยพอนะครับ วิธีการก็คือการปาดเข้ากับขอบของขวดของเขาอะครับ นะครับปาดที่ขวดของเขานะครับ แล้วก็มาทานะครับทาที่บริเวณด้านบน ของกระดาษสีนะครับ ทาที่ด้านบนของกระดาษสีนะครับ จากนั้นก็นำกระดุมมาติดครับ นำกระดุมมาติดเข้าไป นะครับ นะครับ อ่า รองพื้นด้วยกระดาษสีก่อน นะครับ แล้วก็ติดกระดุมเข้าไปนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็คือกระดุมนะครับ หรือถ้าเราอยากจะ ทำให้กระดาษสี่เหลี่ยมกลายเป็นกระดาษสามเหลี่ยมเราก็ตัดอีกครึ่งหนึ่ง แนวเฉียงนะครับตัดครึ่งหนึ่งแนวเฉียงแบบนี้ เราก็จะได้กระดาษรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาทันทีเลยนะครับตัดแบ่งรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง นะครับ เทคนิคนี้ก็คือการ อยากจะมีกระดาษรูปร่างอื่นนะครับ เธอก็จะแปะ ติดเข้าไปครับ นะครับ เราจะทากาวแค่เฉพาะส่วนเล็กๆเท่านั้นเองครับ นี่ก็คือรูปสามเหลี่ยมนะครับ อ่ะตรงนี้ยังเหลือถ้าเด็กๆอ่ะมีกระดุมหลายเมตรหน่อยนะครับ เราก็เอามาติด ตกแต่งเข้าไปได้อีก เป็นสีเข้มมั่งอะไรมั่งนะครับ นะครับ ติดเข้าไปนะครับ นี่ นะครับเสร็จแล้ว <coughs> สำหรับรูปแบบการตกแต่งของหน้ากากก็จะเป็นไปตามความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆนะครับ นะแต่วิธีการก็คือวันนี้เราได้ฝึกในการที่จะตัดกระดาษด้วยนะครับในเบื้องต้นนะครับตัดให้เป็นเลขาคณิตนะครับ อันนี้เป็น เป็นหลักพื้นฐานเบื้องต้นนะครับในการเรียนรู้ของการใช้กรรไกรแล้วก็ในการฝึกที่จะ ระมัดระวังนะครับ <coughs> เกี่ยวกับการใช้กรรไกรนะครับ อ่าแล้ววันนี้เราก็จะได้หน้ากากที่มีความแปลกตาออกไปอีกนะครับมีความแปลกตาออกไปอีก นะครับ ก็นำอุปกรณ์อื่นมาตกแต่งได้ถ้าเราเห็นอะไรที่มันมีความ พื้นฐานนะครับมีสีเดียวเราไม่เราไม่ชอบนะครับ ในความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้ก็สามารถมาช่วยสนับสนุนให้ หน้ากากหรือ ของชิ้นนั้นๆนะดูมีความพิเศษขึ้นมานะครับมีความเป็นตัวเราเข้าไปนะครับ ในตัวงานนะครับ อ่า เป็นไงครับ มาครับมาลองลองคุยกันมาคุยกันซิเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ อืม นะครับ อย่าเพิ่งรีบใส่นะครับกาวยังไม่แห้งดีนะครับอ่าเราลองมาทาบดูก่อนนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นยังไงเราลองมาทาบดูก่อนนะครับลองทาบไปจับไว้ทาบดูก่อนนะครับ เพราะว่ากาวยังไม่แห้งดีนะครับเดี๋ยว วัสดุอุปกรณ์มันจะหลุดนะครับมันจะหลุดอ่านะครับนี่นะครับแม่ หล่อๆเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหหล่อๆเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็คือการปรับปรุงนะครับในตัวงานที่เป็นสีเดียวนะครับเป็นพื้นๆนะครับเราก็เอามาตกแต่งให้นะเป็นตัวของเรานะครับ ได้ครับ นี่นะครับอ่าหน้ากากของเราอ่าเห็นไหมครับ นี่ก็ยิ่งช่วงนี้คำว่าหน้ากากนะครับเราใกล้ชิดกับคำว่าหน้ากากมากเลย นะครับ อันนี้ก็คือหน้ากากไว้สวมตานะครับไว้สวมส่วนที่จะเป็นตา นะครับแต่ที่เราคุ้นชินคือหน้ากากที่ไว้ปิดจมูกนะครับ อ่าที่เราคุ้นชินคือหน้ากากปิดจมูกนะครับอันนี้จะเป็นหน้ากาก เรียกว่าหน้ากากแฟนซีครับหน้ากากแฟนซีนะครับหน้ากากแฟนซี อ่าหน้ากากแฟนซี นะครับ อ่านะครับ เป็นยังไงครับเด็กๆเป็นไงครับทุกคน โอเคไหมครับ ไหนโชว์ผลงานดูกันหน่อยครับนำมาสวม จับมาทาบดูครับจับมาทาบดูนะครับจับมาทาบดูนะครับ อ่าลองนำมาทาบดูครับนะครับลองมาทาบดูนะครับ โอเคเลยนะครับเก่งมากเลยนะครับแต่ละคน อ่า อ่า เรานำมาทาบก่อนนะครับ เพื่อให้กาวแห้งก่อนนะครับเพื่อให้กาวแห้งก่อนนะครับ เดี๋ยว นะครับ เมื่อเป็นไงครับ นำมาทาบลองมาทาบดูก่อนครับดูความหล่อความสวยกัน <laughs> ดูความหล่อความสวยกัน อ่า เห็นไหมครับ หน้ากากเขาจะมีสีสะท้อนแสงด้วยเราเรียกว่าสีสะท้อนแสงนะครับ สีสะท้อน สีสะท้อนแสงนะครับ นี้ครับ เป็นยังไงครับวันนี้เทคนิคของการตัดกระดาษนะครับในการตัดกระดาษและเทคนิคการ ปะติดนะครับวัสดุอุปกรณ์ลงไปนะครับได้รู้จักกลมๆนี้หรือยังเขาเรียกว่า กระดุม นะครับ กลมๆที่เราติดตกแต่งลงไปนี่เขาเรียกว่ากระดุมกระดุมก็เป็นส่วนหนึ่งของเสื้อเห็นไหมครับนำมาเป็นส่วนที่เราต้องใช้นะครับกับเสื้อผ้านะครับ กระดุม อ่านะครับเราสามารถนำส่วนนี้มาประดับตกแต่งได้นะครับนี่ก็คือ หน้ากากแฟนซีของเรา <coughs> นะครับ โอเคนะครับเด็กๆเอาละวันนี้การทำหน้ากากของเราเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับได้เรียนรู้อะไรบ้างครับได้เรียนรู้การตัดนะครับ ได้เรียนรู้การใช้กาวนะครับใน ในตำแหน่งแล้วก็ในปริมาณที่พอดีนะครับ เลือกใช้ปริมาณให้ถูกต้องกับพื้นที่นะครับ แล้วก็ได้รู้จักกับคำว่าหน้ากากแฟนซีนะครับ เอาไว้สวมที่ ตานะครับ อ่า เป็นแฟชั่นนะครับเป็นแฟชั่นเป็นหน้ากากแฟชั่น นะครับ สีก็เป็นสีสะท้อนแสงนะครับสีนี้เป็นสีสะท้อนแสง ไว้ อ่าเป็นสีชนิดพิเศษครับนะครับเด็กๆอันนี้จะไม่เหมือนสีที่เราพบเคยเห็นกันไม่เหมือนสีเทียนนะครับไม่เหมือนสีน้ำจะเรียกว่าเป็นสีชนิดพิเศษเรียกว่าสะท้อนแสง นะครับ อ่าเด็กๆวันนี้เราเรียนรู้เรื่องการตกแต่งของนะครับต่างๆที่อาจจะเป็นของอย่างอื่นก็ได้นะครับที่ไม่ใช่หน้ากากนะครับเป็นอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันธรรมดาไม่สวยเราจะทำยังไงให้สวยขึ้นแล้วก็ มีความคิดสร้างสรรค์ใส่เข้าไปในตัวเราด้วยนะครับของตัวเราเองด้วยนะครับเอาละครับเด็กๆวันนี้กิจกรรมศิลปะนะครับก็ต้อง ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับเด็กๆครับอ่าเรามาพนมมือวาดสวยๆกันนะครับพนมมือสวยๆนะครับ อ่ากล่าวคำว่าโชคชัยขอบคุณครับหรือขอบคุณค่ะนะคะ นะครับอ่า หนึ่งสองสามโชคชัยขอบคุณ ครับขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่เป็นที่ปรึกษาให้เด็กๆนะครับ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับเด็กๆ อย่าลืมแคปรูปส่งมากันนะครับแคปรูปส่งมากันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย